ครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกร แล้วก็ผู้ที่มีใจรักในด้านของการเกษตรทุกๆคนนะครับผมสวัสดีวันที่ สิบสี่ เมษายน วันสงกรานต์ครับ ปีใหม่ไทย พี่น้องท่านใดไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเนาะเที่ยวให้สนุก เมื่อวานนี้ผมก็พาลูกไปเล่นสงกรานต์มาแล้ว กับบ้านยายเขานะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ มารดน้ำมะเขือเทศครับอากาศก็ร้อนนะครับเนาะ คนก็เล่นน้ำกันมะเขือเทศก็ ร้อนครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ให้ วันนี้ก็แวะมาให้น้ำเขาจะนิดครับเดี๋ยวจะ พาลูกไปเล่นต่อนะครับเนาะ ขอให้เที่ยวกันสนุกสนานเด้อพี่น้อง วันนี้มาอัปเดต มะเขือเทศครับ อายุก็จะยี่สิบวันละก็ปลูกไปตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับเนาะ วันนี้ก็ สิบสี่ เมษายนไปดูครับว่า จะโตขนาดไหนแล้ว เป็นยังไงหลังจากที่ตอกลักไปในคลิปก่อนนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดู ครับไปไปดูกัน ครับผมครับนี่ก็เป็นมะเขือเทศ อายุเกือบยี่สิบวันครับก็เริ่ม เห็นช่อดอกเขาแล้วนะครับนี่ ยังไม่ได้ขึงเชือกจักรอบเลยครับ ก็เริ่มจะสูงยาวแล้ว หลังสงกรานต์นี่ก็ จะมาขึงเชือกขนาบเขานะครับเนาะเดี๋ยวจะล่ม ก็เห็นช่อดอกแล้ว มะเขือเทศ ก็เกือบยี่สิบวันแล้วครับ ก็คลุมผ้านะครับเนาะ ผ้าคลุมดินเนี่ยประโยชน์หลายอย่างนะครับเนาะ ประโยชน์ของผ้าคลุมดินก็กันแมลงกันความชื้นนะครับเก็บความชื้นไว้ในดิน กันหญ้านะครับ ประโยชน์ของของผ้าคลุมดินนี่ก็บานนะนะนี่ดอกบานนะครับนี่เห็นไหมครับ อีกไม่นานเขาก็จะเป็นลูกนะครับนี่ ไม่รู้จะร่วงไหมครับอากาศมันร้อนจริงๆครับ ยังไม่เจอฝนจักทีเลยตั้งแต่ปลูกมา แถวบ้านตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่ตกเลยครับ ฝน ปีที่แล้วจุกเยอะเกิน กันแมลงได้นะครับในผ้าคลุมดิน คุมความชื้นนะครับ ยาก็ขึ้นแล้วก็ต้องถอนยาครับ เนาะ ขางผ่านก็ขึ้นเต็มเลย ต้องกำจัดยาออกครับ ครับมะเขือเทศนาทีสองไร่นะครับเนาะ วิธีการปลูกวิธีการ คลุมผ้าก็ไปดูในยอดดูในคลิปก่อนๆนะครับเนาะ ก็ทำให้ดูเป็นตอนๆไปวันนี้มาอัปเดตให้ดูครับ วันสงกรานต์พี่น้องอาจจะไปเที่ยวกัน ผมก็อยู่ไร่ครับรดน้ำ มะเขือเทศครับผม ให้น้ำเขาจักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนครับแล้วจะพาลูกไปเล่นนะครับเนาะ นี่ครับมะเขือเทศท้อตองหนึ่ง เริ่มจะเซๆแล้วนี่ เซละเดี๋ยวต้อง ขึงเชือกขนาบครับ พอดูได้อยู่นะครับเนาะมะเขือเทศหน้าแล้ง เริ่มจะล่มแล้วนี่ นี่ครับล่มแล้วนี่แล้วเราก็ต้องต้องมาขึงเชือกขนาบเข้าอย่างนี้นะครับเนาะ ขนาบไว้ตะลัก โอ้ ก็ ล่มหลายต้นแล้ว หลังสงกรานต์นี่ก็ต้อง เตรียมการขึงเชือกนะครับเนี่ย กำจัดหญ้าออกจากแปลงนะครับเนาะ นู่นครับห้าสิบแปดแถวนะครับเนาะก็เคยลงคลิปไปแล้ววิธีการปลูกวิธีการยกร่องยังไงคุมผ่ายังไงนะครับเนาะ ดอกรักยังไงก็ไปย้อนดูได้นะครับ สำหรับ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะปลูกอยากจะทำนะครับเนาะ มาอัปเดตให้ดูครับ ก็รอดอยู่ ในอากาศที่ร้อน และแห้งแล้ง เราต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับเนาะ ผ้าคลุมดินก็ช่วยได้เยอะนะครับบางคนเข้าไม่คุมนะครับเนาะ ดินก็แห้งเร็วอ่านี่ หญ้าก็ขึ้นนะครับเนาะนี่ขนาดคุมดูครับหญ้ายังขึ้นในเลาะขางนะครับเนาะ แต่ต้องกำจัดออก หลังสงกรานต์เนี่ย ก็พอดูได้นะครับ ครับผมครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับอัปเดตให้ดู กระเทศ อายุจะยี่สิบวันแล้วออกดอกแล้วครับผม หญ้าก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำวิธีการ ขึงเชือกนะครับเนาะอีกไม่กี่วันต้องขึงนะครับเนี่ยไม่งั้นล่มแน่นอน เพราะต้นมันเริ่มยาวแล้ว ยาว เราจะต้องขึงชั้นแรกนะครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผู้ที่อยากจะดูวิธีการขึงเชือกยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ จะถ่ายให้ดูนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้เกษตรกรผู้ที่ไม่รู้นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปเพื่อให้เกษตรกรไทยของเราจะได้ยั่งยืนนะครับมีเคล็ดลับวิธีดีๆอะไรก็ บอกกัน แนะนำกันผ่านคอมเมนต์นะครับเนาะ บอกกันครับ จะได้ได้เก็บผลผลิตกัน ส่วนเรื่องราคานั่นก็ ยังไม่รู้ครับ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่ามันจะถูกหรือจะแพงนะครับ ก็ทำยากพอสมควรครับหนาร้อนหนาแรงแบบนี้ เพียไฟนะครับ ยังบีขาวเยอะ เราต้องหมั่นตรวจแปลงดีๆครับแล้วก็พ่นยาบ่อยๆครับ งามไว้อยู่ครับ ครับผมครับ สวัสดีวันสงกรานต์ไปเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกสนานนะครับพี่น้อง ครับผมเจอกันในคลิปหน้าวิธีการ ขึงเชือกนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับผมสวัสดีครับ